ครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ตอนนี้ผมสั่นแล้วครับ ตอนนี้
เออ
มีช่องใหญ่จากระดับประเทศมา กินไปทั่วมั่วบ้านงาน
อมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ทีวี
ตอนนี้ของบ้านป่าว่านยกยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมา
กำลังติด
สวยงามกำลังติดแล้วก็ตกแต่งแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็เอามาตกแต่งเพิ่ม จานท็อปครับ อุ้ยทำไมหน้าดูมีกังวลทำไมอะทำไมตัวสั่น
ตัวสั่นแล้ว ไม่เห็นคู่แข่งแล้วตัวสั่นแล้ว
เหรอสั่นนี่คือสั่นสู้
สั่นสั่นสู้
ทำไมสั่นขนาดนั้นนะครับ
ก็ตอนอยู่ที่หมู่บ้านมันมีแต่ของเราไงเราก็เลยมั่นใจพอออกมาเห็นคู่แข่งแล้วก็เริ่มหวั่นหวั่น
เออ ครับ เออ โอ้ย แต่พูดเลยนะครับว่าตอนนี้สวยหมดเลยทุกหมู่บ้านนะครับกรรมการ
สวยทุกหมู่บ้านครับไม่มีใครยอมใครเลย
หนักใจนั่น เออสวยจริงสวยจริงนะครับแต่ว่าเขาก็มีการมาตกแต่งเพิ่มเติมเนาะอุ้ยดูแบบกลัวจริงอะเสียง
ใช่ หน้าซีดแล้ว
หน้าซีดเสียง ไม่กล้าพูดแล้วอะอยู่บ้านยังมั่นใจอยู่เลยอะ
อยู่บ้านมันมีแต่ของเราไง
เรา เราต้องมั่นใจเราต้องมั่นใจเราต้องมั่นใจ
เสียเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม
เออมันต้องอย่างนั้น ตอนนี้นะครับกรรมการก็เดินให้คะแนนจะเห็นว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยปราสาทผึ้งเป็นแบบปราสาทผึ้งโบราณนะครับรูปทรงคล้ายกันหมดจะต่างกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่กรรมการจะเข้าไปตรวจแหละแต่วันนี้เขายังไม่ประกาศผลนะครับจะประกาศผลพรุ่งนี้คะแนนจะไปรวมกับขบวนแห่พรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งโดยเฉพาะตัวเต็ง ใครๆก็ยกให้เป็นตัวเต็งเขาบอกว่าติดหนึ่ง สอง สามแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าติดอันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูตอนกรรมการมา สวยโดดเด่น แปลกตาไม่เหมือนใคร
ครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ตอนนี้ผมสั่นแล้วครับ ตอนนี้
เออ
มีช่องใหญ่จากระดับประเทศมา กินไปทั่วมั่วบ้านงาน
อมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ทีวี
เอ้นี่
ของเราเหรอ
เราทำเองเลย
อุ้ยผมก็ทำท่าให้เขาเนี่ยจะได้นำเสนอ present ขออนุญาตให้ท่านนำเสนอ
เออ ชาวบ้านช่วยกันทำ
เดี๋ยว
นี่เป็นแบบขนาดย่อมน่ารักน่ารักอ่า
น่ารักน่ารักเลยคือมินิมินิ
นี่เขียนสามสิบสี่ด้วยอ่ามินิมินิ
อ๋อ สามสิบสี่
สามสิบสี่เออ
มาเพื่อยืนยันความน่ารักของช่องสามสิบสี่หน่อย
อุ้ย โอ้โห
เราก็พยายามนำเสนอให้กับผมป่านนี้
สวยไหม
ขอเสียงปรบมือกับช่องสามสิบสี่
สวยสวย
สวยนะสวยนะ
สวย